สวัสดีครับนักเรียนนะครับวันนี้ นะมาเจอกับครูครูบีอีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาต่อในเรื่องของอะไรกันนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ ตรงนี้ครู อยู่คนเดียวนะครับขออนุญาตนะครับในการที่จะถอดหน้ากากออกนะครับ เพื่อความสะดวกนะครับในการ พูดและก็สาธิตและก็อธิบายนะครับเดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะครับ อ่านนะครับแต่แต่ถ้าเวลาเราออกไปไหนเราก็ควรจะสวมหน้ากากอนามัยไว้ตลอดเวลานะครับล้างมือบ่อยๆด้วยนะครับเพื่อสุขอนามัยที่ดีนะครับแล้วก็ เป็นการป้องกันนะครับช่วงนี้ก็ยังสถานการณ์ก็ยังไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้น อย่าลืมนะครับในการที่จะสวมหน้ากากนะครับแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะครับแต่ตอนนี้ครูอย่างที่บอกนะครับตรงนี้อยู่ด้วยคนเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้น ครูขออนุญาตถอดก่อนนะครับ เวลาพูดเวลาอธิบายจะได้ สะดวกนะครับ อ่ะคราวนี้ นะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะครับทุกครั้งเลย ครูก็จะย้ำเสมอว่าเราจะต้องทำการ วอร์มอัพร่างกายกันก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเรามาทำการ วอร์ม อบอุ่นร่างกายกันก่อนที่เราจะ ฝึกกิจกรรมต่างๆนะหรือว่าการเล่นกีฬาต่างๆเราควรจะต้องวอร์มอัพร่างกายเพราะฉะนั้นเราไปทำการวอร์มอัพร่างกายก่อนครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการวอร์มอัพร่างกายนะครับเริ่มจากท่าแรกนะครับให้นักเรียนทำการยืนตรงนะชูมือขึ้นไป ชิด หูนะครับเหยียดขึ้นไปยืดขึ้นไปตรงๆเลยแล้วเขย่งปลายเท้าขึ้น ยืดขึ้นไปค้างเอาไว้นับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอาลง ทำท่าเดิมนะครับแต่เราจะเพิ่มคือเขย่งขึ้นแล้วก็เอาลงแล้วก็เขย่งขึ้น เป็นสิบจังหวะนะครับ เริ่ม หนึ่งเอาลง สองลง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปให้นักเรียนเอามือแตะที่หัวไหล่นะครับสองข้าง นะครับทำการหมุน ไปทางด้านหน้า สิบครั้งเริ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบหมุนกลับหลังสิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปให้เรียนทำการแยกขาออกนะครับ เอามือเท้าเอวนะครับบิดไหล่ไปทางด้านขวาค้างเอาไว้ นับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ บิดตัวไปทางด้านซ้าย นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า หันกลับมาตรงอย่างแยกขาไว้เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้ให้นักเรียนทำการชูแขนซ้ายขึ้นไปชิดหู แล้วเอียงตัวไปทางด้านข้างขวา ยืดแขนเหยียดให้ตรงนะครับ เอียงไปด้านข้างนะครับ ไม่คว่ำตัวนะครับ เอียง นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนข้างบ้าง ชูแขนขวาขึ้นไป เอียงไปทางด้านซ้าย นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปให้นักเรียนทำการเอามือประสานกันไว้ด้านหน้า เหยียดแขนออกไปด้านหน้า ยืดออกไปตรงๆนะครับ โน้มตัวตาม แขนเหยียดไปทางด้านหน้านะครับ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปให้นักเรียนยืนเท้าชิดกันนะครับ และทำการก้มตัวไป เอามือไปแตะปลายเท้า หัวเข่าห้ามงอนะครับ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า เสร็จแล้วให้นักเรียนทำการแยกขาออก คราวนี้ให้ทำการหันไปทางด้านขวา โดยที่บิดปลายเท้าทั้งสองข้างไปด้วยนะครับ แล้วย่อเข่าขวาลงไป ขาหลังตึงนะครับ ขาซ้ายตึงไว้ ส้นเท้าติดพื้นไว้ไม่กระดกแบบนี้นะ ย่อลงไป ย่อเข่าขวาลงไปข้างหน้า นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนข้างบ้าง นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ เอาละครับนักเรียนเดี๋ยวเราก็ทำการวอร์มไว้เท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปฝึก ในสิ่งที่เราจะเรียนกันในวันนี้เลยครับ อ่าครับเมื่อเราได้ทำการวอร์มอัพร่างกายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะวันนี้เราจะมาฝึกอะไรกันนะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายอยู่นะครับแต่วันนี้เราจะเคลื่อนไหวในลักษณะใด นะเคลื่อนไหวในรูปแบบไหน นะ หัวข้อเรื่องมีชื่อว่าอะไร นะวันนี้ นะเราจะมาฝึกกันในเรื่องของการ กระโดดเขย่งหรือการเขย่งนั่นเองหรือถ้าเรียกสั้นๆว่า hopping นะเป็นอย่างไร นะการกระโดดเขย่ง การ hopping นะครับ นะเราก็ต้องมา จัดเตรียมอุปกรณ์ก่อนใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีอุปกรณ์เดี๋ยวเราก็ ไม่สามารถจะฝึกปฏิบัติได้นะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเรา มาดูก่อนว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง นะครับ นะอันดับแรกก็ต้องเป็นสถานที่ สถานที่ที่เราจะใช้ฝึกกันนะครับก็คือเป็นพื้นที่ราบเรียบทั่วไป นะครับให้มีความยาว ประมาณ หกเมตร นะก็คือ โรงจอดรถ ที่บ้านทั่วไปเนี่ยแหละครับได้นะครับลานจอดรถหรือโรงจอดรถหรือตาม พื้นที่ หน้าบ้านทั่วไปนะครับได้เลยนะ กว้างก็พอประมาณกว้าง สองถึงสาม เมตรก็เพียงพอแล้วนะครับ นะครับให้เป็นพื้นที่โล่งๆนะ ราบเรียบนะครับ นะก็ผ่านไปสำหรับสถานที่นะสถานที่เราก็มีเท่านี้เองนะครับ อย่างที่สอง นะนั่นก็คือ หลักพลาสติก นะครับหลักพลาสติก เดี๋ยวครูขออนุญาตไปหยิบหลักให้ดูก่อนนะครับ อ่าอันนี้ นะหลักพลาสติก นะครับอาจจะไม่ใช่ลักษณะแบบนี้ก็ได้นะอาจจะเป็นรูปแท่งก็ได้นะอันนี้เป็นแบบถ้วยนะเป็นแบบแท่งก็ได้นะ วันนี้ครูขออนุญาตจะใช้หลักพลาสติกนะครับ นะในการ ฝึกเพราะว่ามันมีสีนะเราจะได้เห็นชัดเจนนะครับเวลาครูปฏิบัติสาธิตให้ดูนะครับทีนี้ ถ้าไม่มีหลักพลาสติกเราจะใช้อย่างอื่นทดแทนได้ไหม นะใช้ได้นะครับใช้ขวดน้ำเหมือนที่ครูเคยบอกทุกครั้งเหมือนที่ครูก็เคยเอามาเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูด้วยนะเอามาตั้งให้แล้วก็ฝึกปฏิบัติให้นักเรียนดูใช้ได้เหมือนกันเลยนะครับ ไม่มีขวดน้ำพลาสติกใช้อย่างอื่นทดแทนได้ไหมก็ใช้ได้นะครับ นะอะไรที่เรามาวางเพื่อจะเป็นตำแหน่งให้เราเห็นได้ นะว่าอ๋อจุดตรงนี้คือจุด mark ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้านะ ให้เราเห็นได้ชัดเจนนะไม่จำเป็นต้องเป็นขวดน้ำก็ได้นะใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับ นะครับ เอามาวางเป็นตำแหน่งนะครับ อ่าคราวนี้ นะในเมื่อเราได้อุปกรณ์ได้สถานที่แล้ว ได้อุปกรณ์แล้วอ้อลืมบอกไปนะครับ หลักพลาสติกนะครูให้ใช้ทั้งหมด ห้าอันนะครับ นะจะขวดน้ำก็ห้าอันหรือจะเป็น สิ่งอื่นที่ใช้ทดแทนนะครับก็ใช้จำนวนห้าชิ้นนะครับห้าอันนะครับ อ้าวคราวนี้ในเมื่อเราได้สถานที่แล้วเราได้อุปกรณ์แล้ว เราก็พร้อม ที่จะทำการฝึกกันแล้วนะครับ แต่ ครูจะแบ่งการฝึกออกเป็นสอง สองแบบนะครับ แบบแรกเราจะยังไม่ใช้อุปกรณ์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูขออนุญาตเอาอุปกรณ์นี้ ไปเก็บก่อนนะครับ อ้าวเรามาดูการฝึกในแบบแรกกันก่อนนะ แบบแรกเนี้ยก็คือการ การฝึก hopping หรือการฝึกกระโดดเขย่งนะครับตามชื่อเรื่องของเราวันนี้เลย นะการฝึก hopping หรือการกระโดดเขย่งเป็นอย่างไร นะครับอธิบายก่อนนะอธิบายก่อนก่อนที่เราจะทำนะ การกระโดดเขย่งหรือการเขย่งการ hopping เนี่ยก็คือการที่เรากระโดด ขึ้นไปด้วยขาข้างเดียว แล้วลงพื้น ด้วยขาข้างเดิมที่เราใช้กระโดด นั่นก็คือหมายความว่าเราต้องยืนด้วยขาข้างเดียว นะครับ นะเราต้องยืนด้วยขาข้างเดียว แล้วกระโดด แล้วก็ลงมาด้วยขาข้างเดิมที่เรายืน นะครับเข้าใจนะครับเดี๋ยวเราจะสาธิตวิธีการทำให้ดู นะอ่ะในเมื่อเรารู้แล้วว่า เราต้องยืนด้วยขาข้างเดียวนะ กระโดดขึ้นไป แล้วก็ลงมาด้วยขาข้างเดิมที่เรายืนตอนแรก นะอ้าวคราวนี้เรามาเริ่มฝึกกันเลยในแบบฝึกที่หนึ่งนี้นะแบบไม่ได้ใช้อุปกรณ์นะก็คือการฝึก hopping หรือการฝึกกระโดดเขย่งนั่นเอง นะครูบอกว่าจะยืนด้วยขาข้างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีทั้งขาที่เราไม่ถนัดและขาที่เราถนัดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะให้ฝึกด้วยการที่เราขาข้างที่ถนัดก่อน อ่าเพราะฉะนั้นครูถนัดข้างขวาครูจะยืนด้วยขาขวาข้างเดียวเห็นไหมขาซ้ายยกขึ้นมานะครับมือกำไว้หลวมๆที่หน้าอก ก็ได้นะครับเสร็จแล้วให้นักเรียนทำการย่อตัวลงไปเล็กน้อย แล้วออกแรงยืดขาขึ้น เอาปลายเท้ากดพื้นเพื่อให้ตัวลอย ขึ้นให้เท้าพ้นพื้นขึ้นมา ลักษณะนี้เอ่อทบทวนนิดนึง ตอนที่ตัวลอยขึ้นไปแล้วกำลังจะตกลงพื้นเราเคยเรียนหัวข้อเรื่องการกระโดดไปแล้วใช้ทักษะเดียวกันนั่นก็คือเวลาลงพื้นเราจะต้องนำปลายเท้าลงก่อนตามด้วยฝ่าเท้าส้นเท้าแล้วก็งอหัวเข่าลงเพื่อลดลดการบาดเจ็บนะครับอ่าทีนี้เรามา ดูการ hopping การกระโดด hopping ก็คือการโดดด้วยขาข้างเดียวนั่นเอง นะครับอ่ายกขาข้างที่ไม่ถนัดขึ้นเรายืนด้วยขาข้างที่ถนัด ย่อตัวลงไปกระโดดขึ้นไปปึ๊บแล้วก็ลงมาเห็นไหมครับด้วยขาข้างเดิม นะ ให้นักเรียนฝึกทำด้วยขาข้างที่ถนัดเนี่ย ห้าครั้ง โดดไปปึ๊บหนึ่งปึ๊บสองปึ๊บสาม ปึ๊บสี่ ปึ๊บห้าห้าแล้วก็ยืน ตรงปกติเห็นไหมครับให้ทำแบบนี้ สามครั้งในขาข้างที่ถนัดนะครับ เสร็จแล้ว พักสักแป๊บหนึ่งก่อน เราก็มาเปลี่ยนเป็นขาข้างที่ไม่ถนัดบ้าง นะอ่าเริ่มด้วยขาข้างที่ไม่ถนัดแล้ว แล้วก็ ยกขา ขาไม่ถนัดครูคือข้างซ้ายนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ยกขาขวาขึ้น ยืนด้วยขาซ้ายที่ข้างที่ครูไม่ถนัด นะทำการย่อตัวลงไป กระโดดขึ้นไปปึ๊บลงด้วยขาข้างเดิม สอง สาม สี่ ห้าห้า เหมือนกันเลยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวา นะทำเหมือนกันเลย นะกระโดดห้าครั้ง แล้วหยุด ทำเป็นหนึ่งรอบทำทั้งหมดสามรอบ นะ เริ่มจากขาข้างถนัดก่อนแล้วจึงมาเป็นข้างที่ไม่ถนัดบ้าง เป็นไงครับแบบฝึกที่หนึ่งยากไหม ไม่ยากเลยนะครับต่อไป นะเรามาดูแบบฝึกที่สองแบบฝึกที่สองนี้ต้องใช้อุปกรณ์และ ครูจะใช้การกระโดดเขย่งขาข้างเดียวหรือการ hopping เนี่ย มาร่วมกับการ มาร่วมกับหลักพลาสติกที่เราเตรียมไว้ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปตั้งหลักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าคราวนี้ครูก็ได้ทำการตั้งหลักเรียบร้อยแล้วห้าหลักนะครับ แต่ละหลักห่างกันประมาณหนึ่งเมตรนะครับ แต่ละหลักจะห่างกันประมาณหนึ่งเมตรเราจะใช้อันนี้เป็นหลักที่หนึ่งก็ได้หรือจะใช้แถบนี้เป็นหลักที่หนึ่งก็ได้แล้วแต่สะดวกเรานะครับ คราวนี้ นะครูจะ ให้มาฝึกแบบฝึกที่สอง นั่นก็คือการกระโดดเขย่ง อ้อมหลัก นะครับการกระโดดเขย่งอ้อมหลัก นะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่ม ทำกันเลยดีกว่านะครับครูมายืนตรงด้านนี้เป็นหลักที่หนึ่งแล้วกันนะ เราจะทำเป็นสอง สองรูปแบบนะครับคือ แบบแรก เราจะกระโดดเขย่งตรงๆไป นะอ้อมหลักที่ห้ากลับมาตรงๆเลย มาถึงหลักที่หนึ่งเรายังไม่เอาขาลงนะครับ แล้วเราก็ทำการเขย่งต่อเขย่งต่อโดยการเขย่งซิกแซก อ้อมหลักที่สอง สาม สี่แล้วก็อ้อมหลักที่ห้า พอถึงหลักที่ห้าก็ซิกแซกกลับมา จนมาถึงหลักที่ที่หนึ่งแล้วถึงจะเอาเท้าลง อ่าเริ่มด้วยขาข้างที่เราถนัดก่อนนะครับ ครูถนัดข้างขวาครูเริ่มด้วยขาขวาก่อนนะยกขาซ้ายขึ้นมา พร้อมแล้วก็ไปครับ กระโดดเขย่งตรงๆเห็นไหมไปตรงๆอ้อมหลักที่ห้ากลับมาตรงๆเสร็จแล้วยังไม่หยุดนะครับต่อไปให้ทำอะไรเอ่ย ซิกแซกนะ ซิกแซกไปซิกแซกหลักที่สองหลักที่สามหลักที่สี่หลักที่ห้าแล้วก็ซิกแซกกลับ ปึ๊บอ่า แบบนี้ จึงจะนับเป็นหนึ่งรอบ นะเขย่งไปตรงๆกลับมาตรงๆ แล้วก็เขย่งซิกแซก แล้วก็กลับมาซิกแซก ครบเป็นหนึ่งรอบ นะครับ ทำแบบนี้ นะทั้งหมดสามรอบ นะครับทำทั้งหมดสามรอบ นะ แต่ละรอบก็พัก สักหนึ่งนาทีนะครับ นะพอทำข้างถนัดเสร็จแล้ว เราก็มาทำข้างที่ไม่ถนัดบ้างเมื่อกี้ครูทำข้างถนัดแล้ว ต่อไปเรามาทำข้างที่ไม่ถนัดบ้าง อันนี้วน จากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายก็ได้นะ อันนี้ครูเริ่มจากข้างซ้ายแล้วกันอ่ะ หาข้างที่ไม่ถนัดนะครับ กระโดดไป ตรงๆ เสร็จแล้วก็ซิกแซก โดดซิกแซก ซิกแซกครับ ปึ๊บ ครบเป็นหนึ่งรอบ นะทำทั้งหมดกี่รอบครับ อ่าสามรอบ อ่านะครับก็จบไปนะครับสำหรับแบบฝึก การกระโดดเขย่งอ้อมหลัก นะให้นักเรียนทำการฝึก ทั้งแบบที่หนึ่งแบบที่หนึ่งเนี่ยเพื่อเรา สร้างความคุ้นเคยกับการกระโดดเขย่งก่อน นะเมื่อเราทำแบบฝึกที่หนึ่งแล้วคุ้นเคยแล้ว เราก็ทำแบบฝึกที่สองนะเป็นการต่อยอดและพัฒนานะ ในระบบของกล้ามเนื้อแล้วก็ระบบหายใจนะครับ อ่านะครับสำหรับวันนี้นะครับ เมื่อนักเรียนทำการฝึกเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ไม่มีการบ้านนะครับนักเรียนครู แค่ให้นักเรียน ทำการฝึกในสิ่งที่ครูสอนไปวันนี้ให้ชำนาญให้คล่องนะครับเพื่อเป็นการพัฒนา ร่างกายของนักเรียนเองเท่านั้นวันนี้ไม่ต้องถ่ายรูปส่งมานะครับ วันนี้เราไม่มีการบ้านนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ครูขอจบไว้เท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ